คันถ้าโตจะเฮนแล้วก็ละเฮนพี้เลอ เฮนต่อพี้เลอ
ความใฝ่ฝันมันสูงโพด เฮือนเฮาบ่มีผู้ชาย ข้าวก็ได้แบะไปสี
โธ่ กระดักกระดอได้เฮ้ย
มีน้องกะ น้องยังน้อยอยู่เนาะ เคยเส่อตลอดมองนะ
อ๋อ
ตึกปลา เส่อมอง ตึกแห
โอ้ คักอีหลี
เป็นเบิด
มีธรรมดาน้องตุ๊กตานะ
ช่องทางติดต่อผู้ไทฝั่งลาว เฟซบุ๊ก วอทแอป โทร
ตอนนี้ข้อยมาเถียงนาสาวตุ๊กตาเด้ เถียงนาลาวอยู่หั่น อยู่เครือโฮงเฮียนบ้านบึงพะเนาะนี่ เห็นลาวกำลังจะไปเส่อมอง หม่องที่ตอนนั้นรถคาอยู่ระหว่างบ้านเวียงไชหาบ้านบึงพะเนาะ แล้วรถคา ได้ยู้รถซอยเดียว ถามมันว่ามันว่าจะไปเส่อมองอยู่ ก็เลยฟ้าวมาตามหลัง ไปถ่ายคลิปมันเส่อมองก่อนนะว่า คือสิแม่นน้ำท่วมล่ะ มันจะเส่อมองไว้ยามมื้อเช้า วิวงามอีหลีนี่ มาเส่อหรือมายามตุ๊กตา เออ ลาวว่ามาเส่อ ลาวหากะเส่อ ฮะโต ข้อยมาผิดทางละ หาทางไปใหม่ก่อน ไต่คันนาแต่พุ้น โอ้ มีหม่องหวามบ่เนาะ โทรศัพท์สิได้หยิกลงน้ำนี่ คันนาขาดมีบ่นี่นะ เออ ตุ๊กตาว่ามี ไปได้ซั่น โทรศัพท์แล้วนี่ละ เอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วมันยาก ยังไม่มีทุน อยากซื้อกล้องโกโปร กล้องคือสายถ่ายเข้าดงเข้าป่าเขานะ สายลุย หมื่นกว่าบาทพุ้นแหละนั่น ระดับ 15,000 16,000 พุ้นแหละ โอ้ เลิกเฮา เลิกเฮาละ เลยหัวเข่าละ ว้าโต อันนี้มองเพื่อจะ มองเขาอันนี้ โอ้โห คือเลิกทำไม มันลิบลงมองที่มันมีหอง เงินอันน้อยนิดนึงก็เป๊ะแล้ว ยาวฮอดพุ้นนะพุ้น สบายดีตุ๊กตา
สบายดี
สาวตุ๊กตาบ้านเวียงไชเด้อนี่เด้อ ดุอีหลีโตกะเนาะ
<laughs>
แล้วก็ขับรถไวก็ดอ
โยฟ้าวมาเส่อ
ยู้รถขึ้นซอยเดียว มองผีภาษาหั่น ตัดสินใจช้าโพดข้อยก็ได้ เฮาฮอดบ้านบึง โอ้ ไปถ่ายตุ๊กตาก่อนนะว่ะ ตุ๊กตาว่าจะไปเส่อมอง ผู้หญิงเส่อมองซ้ำเฮ้ยว่ะ คือ
ตีนมันมีจม
ตีนมีจมอยู่
ค้างอยู่หญ้านี่
อย่างนั้นสมันมีถือแล้วเนาะ
เหยียบลงมันจึงถืก
โตน่ะเฮียน ม.เลอแล้วบุ
จบ ม.7 ปีแล้วนี่
เออ ปีนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเผอ สบายซะ แต่ละมื้อเด้ซะ ไปเส่อ
มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
โอ้ น่าสนใจเว้ย ชีวิตน้องตุ๊กตาก็ได้ บัดเสิแล้วก็ได้มาจิกตีนต่างหากอีก
โย มันตีนมันฟู มันมีชื่อ เกาะกับหญ้า
อันนี้นะน้ำแกว่ง น้ำหลายว่ามันยังหลายส่ำนี้นะ
เออ น้ำมันอยู่ขึ้นมาแต่อันนั้นเซพุ้น
เซพุ้น นาแล้วนะ ก็บ่ได้เคอไปเลยเนาะ น้ำเซก็บ่ได้เคอไปเลยเนาะ
คันน้ำมัน คันหลายกว่านี้เนี่ย มันตกหลายกว่านี้มันท่วมฮอดพุ้น ผีป่าช้าก็ท่วม
โอ้ ผีป่าช้าบ้านบึงก็ท่วม ท่งนาของน้องตุ๊กตาละเคอกับบ้านบึงพะเนาะนี่ ข้อยละมาธุระทางนี้ละ เห็นรถคาละประเดี๋ยวอยู่ซอยเดียว
ปลาเสือย่างมานะ เห็นมันลอยอยู่
โอ้
แต่มันบ่ถืกมอง
เสียดายมีอยู่เคอกับน้องตุ๊กตา คันอยู่เคอมื้อเช้าก็ฟ้าวมายามนำแล้วนี่ อย่าลุ้นนำเดียวว่ามันละถืกหลายส่ำเลย
เสิแตะเก่าเสิได้เลย เดี๋ยวนี้เสิบ่จัก
นี่
ตึกปลามื้อเช้านี่ก็ได้หลายเติบ
โอ้ ถามใหม่ก่อนอันนี้ ถ่ายคลิปยาวเด้ ปีนี้นะน้องตุ๊กตาละอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
17 ปี
นี่ 17 ปีละ ก็จะเต็มสาวคักแล้วซะ บัดเฮนจบ ม.7 แล้ว ซุมื้อนี่ล่ะมาเลี้ยงควายน้องบ่ มาเลี้ยงควาย บางมื้อก็เฮ็ดเพราะว่า
บางมื้อก็หลกหญ้า เลี้ยงควายไปนำ
หลกหญ้านานี่นะ
เออ หญ้ากลางนานี่แหละ
เออ มันหลายเด้เนาะ หญ้าหลาย เฮ็ดให้ข้าวมีดีย้อน
หญ้าหลาย ข้าวบ่ขึ้น บางมื้อฝนตกก็ได้มาตึกกิลุงใส่มองนั่นนี่แหละ
โอ้ มื้อเช้านี่ได้อยู่บ่
มื้อเช้านี่ได้
มื้อวานนี่ได้ซะ น้ำหลายกว่านี้บ่ หรือว่าเป็นอะไร
มื้อวานนี่ก็ได้
คืนวานนี่ล่ะฝนตกต่อเนื่องเลย น้ำแถวนี้คือละท่วม
มีลงจะปานนี้สองมื้อนี่ละ
โอ้ สองมื้อแล้วบ่นี่นะ มื้อวานนี่ก็ส่ำนี้บ่
มื้อวานนี่หลายกว่านี้
เริ่มลงนี่ล่ะ
ลงก็ลงบ่หลายไปเลย
แถวพุ้น แถวท่าดอกแก้ว แถวบ้านดงนางามล่ะกำลังท่วม น้ำเฮาก็ไปโฮมทางพุ้นบ่ บัดทางเฮารถใหญ่จะท่วมละ จนจะลงละ
เบิ่ง ถ้าเบิ่งมื้อเช้าแล้วเสิแล้วก็เมือเลย
แต่ว่าทางเมือนะ ทางเมือหาบ้านเวียงไชนะยากก็ดอ โตก็เมือไวแต่ละมื้อก็เนาะ ทาง
เฮาก็หากะเอารถมามื้อนี้
เออ เฮ็ด
ย่างเนี่ยมันมีฮอด
ได้ย่างมา
มันบ่ทัน คันย่างแต่เช้าเสิได้อยู่ อันนี้มันสายละ มันจนจะค่ำละ
ก็เลย
ย่างบ่ทันเลยขี่รถมา
ก็เลยได้ขี่รถมา
เมือนี่ก็ได้ซุกเสื้อเดียวกับแม่แหละ
ไคอยู่สองคน แต่ก็เพิ่นก็เฒ่านี่แหละเนาะ ก็มีแฮงไปเลยแหละ ผู้หญิงซ้ำอีก โตบ่ได้เมือซ้อมเฮอนำเขาบ่
ว่าอยากเมือซ้อม แต่ทันได้นึ่งข้าวพุ้น ยังบ่ได้ซ้อมดอก
ปีนี้ก็เป็นสีพายคือเดียวบ่ คือเก่าบ่
ถ้าฟังเบิ่งนี่แหละ มันนี่มีคนก็มันนี่
อ๋อ เห็นโตเว้าเมื่อกี้นี่เนาะ เป็นครูสอนบ่ เป็นฝึกซ้อมให้น้องๆ เขาบ่
ไปซ้อมให้เขาเจ้า เจ้าอยู่พายแล้วสอน
ให้เขา พอเรามีประสบการณ์แล้วเด้ หลายปีแล้วเราเป็นสีพายมานี่นะ ນ້ອງຕຸກຕາ ຄັນຖ້າຜູ້ໃດເຄີຍເບິ່ງງານແຂ່ງເຮືອທີ່ຂ້ອຍຖ່າຍປີທີ່ຜ່ານມາກໍລະເຫັນເດີນ້ອງຕຸກຕານະ.
ປານ້ອຍກຳລັງຂຶ້ນ.
ນີ້ ປານ້ອຍກໍກຳລັງຂຶ້ນ. ຢູ່ນາໂຕນາໂຕເຮັດພີເລີແນ່ ໝາຍເຖິງວ່າອັນຫາຢູ່ຫາກິນຫັ້ນນະ.
ຫາຢູ່ຫາກິນນະບໍ່?
ຫາເພິ່ນແນ່ ສ່ວນຫຼາຍມານາແຕ່ລະມື້ຊະ.
ບາງມື້ກະໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ຄັນຝົນຕົກກະຕຶກຈິລຸງຄືວ່ານັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະບາງເທື່ອກະຂຸດຈິລໍ.
ຕຶກຈິລຸງກໍໄດ້ແລ້ວ ມັນຢູ່ສາຍບຶງນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕຶກໂຕນະ?
ຕຶກຕອນເຊົ້າພຸ້ນ ຕອນແລງນະບໍ່ໄດ້ຕຶກ.
ສະແດງວ່າເມືອບ້ານເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວຊະ.
ທຳອິດນະວ່າຢູ່ເມືອພານ້ອງໄປຫາໂຮງໝໍ ໄປກວດ.
ໂອ້ ນ້ອງເປັນໄປເລີ?
ນ້ອງເປັນຕຸ່ມຢູ່ມື. ແຕ່ເປັນແຕ່ເຫິງແລ້ວເນາະ ແຕ່ເກົ່ານະດີແລ້ວ ກັບມາເປັນໃໝ່ອີກ ຢ່າໄປກວດລະເບິ່ງ ມັນເປັນເພື່ອເປັນບໍ່ດີຈັກເທື່ອ. ແລ້ວຢ່າໄປພັດນ້ຳຖ້ວມຊ້ຳ ນ້ຳຖ້ວມທາງ.
ຖ້ວມໝ່ອງເລີນະ?
ຖ້ວມພຸ້ນແຫຼະ ແຖວອັນທ່າດອກແກ້ວພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ໄປຮອດພຸ້ນແລ້ວໄດ້ກັບມາ?
ໄປຮອດແລ້ວກໍໄດ້ກັບມາອີກ. ກໍເລີຍມາເຊີມອງ.
ໂອ້ ຕອນອ້າຍມາພັດມາທາງບ້ານນາຖົມພຸ້ນ ບິຮູ້ຈັກວ່າ ບິໄດ້ມາທາງນີ້ເຮີ້ຍ ບິໄດ້ມາທາງບ້ານຜັກຂະຫຍາ. ຄັນມາບ້ານຜັກຂະຫຍາຈະຊິຮູ້ດອກວ່າທາງນ້ຳຖ້ວມຫຼືບໍ່ຖ້ວມ.
ເຂົາຈົນໄດ້ເອົາເຮືອມາເອົາ.
ຈົນໄດ້ແລ່ນເຮືອລະ ລະຫວ່າງຜັກຂະຫຍາຫາທ່າດອກແກ້ວ.
ຂາດໄວ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ມອງໄປແລ້ວ ມອງໂປຫຼືມອງກ້ອຍ?
ຈັກ ຊື່ບໍ່ຈັກ.
ເອົານີ້ໂປເຮົາລົມກໍເປັນມອງໂປບໍ່?
ລົມເລີຍ.
ປາເຍີເຕີບຊະ. ຄັນທ່ານີ້ກ້ອຍໃສ່ປານ້ອຍແຫຼະ.
ເຄີຍເຊີກໍມື້ນີ້.
ເຄີຍເຊີ?
ເອີ.
ເຄີຍເຊີມອງຕົວນີ້ນະ?
ບໍ່ ຕົວນັ້ນມັນຂາດແລ້ວ. ເຄີຍເຊີຕະຫຼອດມອງ.
ໂອ້
ຕຶກປາເຊີມອງ ຕຶກແຫ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ.
ເປັນເບິດ.
ນີ້ທຳມະດານ້ອງຕຸກຕານະ ມີແຕ່ໜ້າຮັກແຕ່ຊື່ຕົວະຊະນ້ອງຕຸກຕານະ. ເຮັດວຽກແທນຜູ້ຊາຍໄດ້ໂລດ. ເຮືອນໂຕລະມີຜູ້ຊາຍບໍ່?
ເຮືອນເຮົາບໍ່ມີຜູ້ຊາຍ ເຂົ້າກໍໄດ້ແບະໄປສີ.
ໂທ້ ກະດັກກະດໍໄດ້ເຮີ້ຍ.
ມີນ້ອງກະ ນ້ອງຍັງນ້ອຍຢູ່ ນ້ອງຍັງເປັນໂຈ. ບວດເປັນໂຈຢູ່ວັດພຸ້ນ.
ອາຍຸເທົ່າໃດແລ້ວ ສາມະເນນນ້ອຍນະ?
12 ປີ.
ແນ່ ຍັງນ້ອຍຢູ່ນ້ອງກໍໄດ້. ທົ່ວລາວນີ້ເປັນທັງຜູ້ຊາຍທັງຜູ້ຍິງ ເວະຜູ້ຊາຍຜູ້ຍິງກໍເຮັດໄດ້ໝົດ. ໂອ້ two in one ແລະ all in one ແລ້ວນີ້. <laughs> ຜູ້ໃດໄດ້ນ້ອງຕຸກຕາຊິ ໂອ້ ວາສະໜາດີຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້.
ຢ້ານມີຜູ້ເອົາຢູ່.
ແນ່ ຢ້ານມີຜູ້ເອົາ. ຄັນຖ້າຄອຍສາຍເປີດໃຈ ໂອ້ຍ ເປີດໃຈ ເປີດໃຈ ຕິດຕໍ່ມາເດີ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ແລ້ວແຫຼະ. ອັນນີ້ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃນແນວນັ້ນ ສ່ວນຫຼາຍຖ່າຍແນວຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງໆສາວຜູ້ໄທ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຮັບຊົມແຕ່ຊື່. ບາງຄົນກະແຊັດມາຂໍເຟສ ຂໍເຟສບຸກສາວນັ້ນສາວນີ້ ກະເຂົາກໍມີສະດວກເຮີໄປເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດໃນສາຍນັ້ນເດ້ ກໍເລີຍມີໄດ້ໄປຖ່າຍສາວທີ່ເຂົາໂສດອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ.
ນ້ອງໆເຂົາບາງຄົນຢູ່ໃນກ້ອງເຂົາອາດຈະວ່າໂສດ ບັດຫຼັງໄມພັດບໍ່ໂສດກໍມີນະ. ຂ້ອຍກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ເຮັດໄດ້ ຢ້ານນ້ອງໆເຂົາເປັນການຂີ້ໂຕະຫຼອກລວງເກີນໄປ. ກໍເລີຍຖ່າຍແຕ່ຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງໆສາວຜູ້ໄທໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້ລະ.
ມື້ເຊົ້າໄດ້ຈັ່ງໄດ້ມາຢາມ ບັດນີ້ເມືອໄດ້.
ນີ້ແລ້ວລະບັດນີ້ ປະມານຈັກແມັດ ກໍປະມານ 10 ແມັດນີ້ລະເນາະ.
ຮອດບໍ່ 10 ແມັດ?
ໂອ້ ໄກເຕີບ.
ບິກາຍ 10 ແມັດຢູ່ດອກ.
ອັນເຂົາແຮ່ງຍາວ ອັນເຂົາ
ອັນເຂົາເຊີຕໍ່ດຽວເດ້. ເຂົາຊື້ໝົດຊຸມບໍ່ຈັກອັນນີ້ນະ.
ນີ້ ອັນໂຕເພິ່ນແບ່ງບໍ່?
ເຮົາເອົາແບ່ງເດ້.
ໄດ້ເຄິ່ງຊຸມໜຶ່ງແລ້ວຊັ້ນໂຕ. ຕາເວັນກໍຕົກແລ້ວ 6 ໂມງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ຳເລິກ.
17 ໂມງ 57 ນາທີ.
ເຂົາກໍຖືກຢູ່ບໍ່ເດ້ນີ້ ເຂົາເຊີທາງເມືອເດ້ ເຮົາເຊີມີແຕ່ຫຍ້າທັງໝົດ. ອັນເຂົາຈົມເລີຍ.
ໂອ້ ອັນເຂົາລະທາງເມືອ ເຊີທາງເມືອແລ້ວມັນເກ້ງອຸລູດອຸລູດຢູ່ທາງຍ່າງຊຸມື້.
ມັນແປນ.
ວັງນ້ອງຕຸກຕາເຊີລະ ມັນຫົກ ມັນນີ້ແມ່ນທາງຍ່າງປົກກະຕິ.
ຕອນນັ້ນນະ ຕອນນ້ຳທັນໄດ້ຖ້ວມເລີຍ ປາຢູ່ກາງນ້ຳນີ້ຫຼາຍເລີຍ.
ເອົາແລ້ວ ມັນກໍໄປໝົດແລ້ວຈ້ະບັດນີ້.
ບໍ່ ເຂົາເຊີມື້ວານນີ້ໄດ້. ມື້ນີ້ນະ ກໍເລີຍຄິດຈະເຊີລອງເບິ່ງ.
ໂອ້
ບາງທີໄດ້ຄືເຂົາ. ພຸ້ນແຫຼະ ນ້ຳລົງມື້ແລງພຸ້ນແຫຼະ ມາມື້ເຊົ້າກໍເຫັນດອກ ເຫັນແຕ່ມອງນະ ນ້ຳລົງໝົດລະ.
ປາຂາວຢູ່ພູຈັນພານຢູ່ແລ້ວຊະ. ເສຍດາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ນອນແຖວບ້ານບຶງບ້ານເວງ. ຄັນໄດ້ນອນແຖວນີ້ຈະມາຢາມນ້ອງຕຸກຕາແລ້ວນີ້ ໄດ້ມາລຸ້ນນຳດຽວແລ້ວ. ອັນນີ້ລະເຮົາໃນເມືອງ ຂ້ອຍກໍຟ້າວ ເຮົາໃນເມືອງ ຢ້ານທາງມັນຍາກແດ່. ບາງທີນ້ຳມີທັນໄດ້ລົງ ຄືນ້ອງຕຸກຕາວ່ານ້ຳຖ້ວມນະ ຫ້ວຍ ໄດ້ຈ້າງເຮືອກໍອີ່ພໍແຮງ.
ແມ່ນເຮືອເຂົາເມືອປະນະ.
ວ່າເດີເຮີ້ຍ
ໂຍເມືອຄ່ຳ ເມືອພຸ້ນກໍຄ່ຳລະ.
ໂອ້ ທາງຫຼັກ ເຂົາກໍໜ້າຈະເຝົ້າຢູ່ຫັ້ນບໍ່? ທາງຫຼັກເຮົາເມືອງເດ້ ເຂົາກໍໜ້າຈະຖ້າເອົາຜູ້ໂດຍສານ.
ລົດໃຫຍ່ກໍໄປບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຫຶ?
ລົດໃຫຍ່ກໍໜ້າຈະໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ເຮົາເບິ່ງ.
ວ່າດອກ ເລິກປານນັ້ນບໍ່?
ປີງຈັບເຮົານີ້.
ຮະ ປີງຈັບ? ວ້າຍ ປີງຂາວບໍ່? ປີງເຊນ?
ປີງເຊນ.
ວ້າຍ ນີ້ມັນເຫົ່າຂ້ອຍລະຊະ ຂ້ອຍແຮ່ງນຸ່ງໂສ້ງຂາຍາວຊ້ຳ. ຊິເລີ ວ້າ
ຢ້ານຢູ່ ແຕ່ອອກບໍ່ໄດ້.
ນີ້ໄປລະ ໄປໃສລະ?
ນີ້ ເລືອດອອກເລີຍ ຢ້ານຢູ່.
ເກັ່ງ
ຂົນລຸກ.
ເຮົາກໍຢ້ານປີງທັງໝົດເນາະ ແຕ່ເອົາອອກໄດ້.
ຢ້ານຢູ່ ຄັນໂຕໃຫຍ່ກວ່ານີ້ຈະຢ້ານຢູ່.
ຄັນຖ້າເປັນປີງຂາວນີ້ຫ້ອຍເນາະ ຢ້ານກວ່າ.
ຢ້ານຢູ່ກັບບີບານເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນໄດ້ຈອບເບິ່ງຜູ້ເຈົ້າ ມັນເມືອຮອດເຮືອນ ມັນຄັນເດັດໆລະແມ່ນລະ.
ເຮົາກໍຄັນເດ້ ຍົກຂຶ້ນ.
ນີ້ ມັນມີຄັນກໍມີເປັນເພີ.
เลือดออกหลายที่บัดนี้
นี่ เลือดเริ่มออกแล้วมันกิน
จับพระบาทนี่
หากก็เห็นเนาะ นาโตน่ะหลายแท้บ่
บ่ได้หลายนะ ทางพู้นนาเฮานะ แม่นอีแม่เมือปะแล้วบ่
ว่าได้เฮ้ย โตได้เมือผู้เดียว ลาวย่างเมือก่อนบ่
เออ ได้สู้ผู้เดียวอีแล้วมา ลาวย่างไว แต่ว่าย่างอยู่
แต่ละปีนานี้ได้ข้าวจักอันนั้นล่ะ จักกระสอบ
บ่ได้หลาย มันเป็นนาอันนะ เสื้อปุ๋ยก็ยังบ่ได้อยู่
นี่ เป็นนาดินทรายบ่
มันเป็นนาดินดะ แล้วมันปีนี้แฮงเต็กมันตายอะนะ มันตายภาคนะ มันเป็นเบอร์แฮม
นาเพิ่นกะเว้าว่ามันบ่ดีไปเลยปีนี้เนาะ
ปีนี้เฮ็ดสองคนเฮ็ดนากะ
โอ้ เฮ็ดกับแม่เฒ่านี่โลด อ๋อ เก่งอีหลีโตกะ โตน้อยๆ นี่ก็เก่งเนาะ
ยังมันมีเพิ่น
เฮ็ดนาแทน ส่ำแทนผู้ชายแล้วซะ เอาควายออกกะโตนี้ ผูกควายกะโตนี้ แม่นบ่
เออ
โอ้
แต่ก่อนน่ะเอาผูกควาย เอาผูกเดินผีภาษาเขา หญ้าอยู่ในเดินเฮนแล้วก็เอาผูกผีภาษา
โอ้
แม่สุเราออกบ่ได้ เราเคยบ่ได้นี่
เอ้า เราเคยผีภาษาบ่ได้
คนตายเราเคยบ่ได้
โอ้ เป็นอันนั้นอีเนาะ เราละรู้สึกบ่สบายโลดบ่ คันได้ไปเคยคนตายละ
วินโหบ่สบาย แฮมแล้วกะโต หนักกะตนกะโต
บางคนก็แพ้ในนี้ละ คันถ้าไปเฮือนดีละมีได้
เขาว่าสิเซอเบ็ดกบเด้
โอ้ เคยเซอเบ็ดกบนำ
เคย
ได้จักโต โตเซอแต่ละเทื่อ
เซอมื้อนะ ได้สี่ห้าโตนี่แหละ
โอ้
เบ็ดมีฮอดอัน 10 หลาง ซ้ำสี่หลางนึง
กระดักกระดอได้มานปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เบ็ดก็ยังมีผู้เฮ็ดเถอะ
ผู้สาวหากินมานตัวซะนี่ ชายใดได้ครอบครองเนี่ย โอ้ ถือบุญสร้างแต่ปางหลังแล้วกระดอนี่ อออินวันกระดอนี่ได้ นะ ไม้ก็หลายอีหลี นาตุ๊กตานะ แม่นบ่
ไม้ย่าง
อยู่โหหั่นน่ะเป็นนาตัวหมดบ่
เออ โหผู้ ดินแคมผีภาษานั่นก็แม่น
โอ้ ดินหลายเติบซะ
แต่บ่แม่นดินผีภาษานี่ แม่นดินเฮาดอก ดินแต่นานี่
แถวแคมๆ หั่นบ่
เออ ดินผีภาษานะ ดินเอื้อยน้อง เขาบ่มาเฮ็ดนาเลย
น้องตุ๊กตาละจบ ม.7 แล้ว แต่ก็มีได้ไปต่อเนาะ
บ่มีเงินไป ไปต่อกะ ขึ้นจะไปอยู่เฮนกะ หมู่เพิ่นได้เฮนแซวๆ
โอ้ หมู่รุ่นเดียวกันนะ เขาเฮนต่อบ่
เออ เออ ฮ้องแล้วบัดนี้
โตก็ไม่ได้ต่อเนาะ โตก็คึดจะเฮนอยู่เนาะ
คึดจะเฮนอยู่
รถจักรก็มีละ พัดคือมีเฮนซะ ค่านำตัวเลิก โอ้ ลืมว่า อันรถจักรนะ อันเฮน ม.ปลายพุ้นที่เขาจะได้รถจักรนะ บัดไปเฮนระดับมหาวิทยาลัยแล้วล่ะ มันก็มีได้สำคัญไปเลยแล้วเรื่องรถจักร สำคัญเรื่องค่าเทอมเครือไปเลยพุ้นแหละเนาะ
เออ
เฮ็ดระดับมหาวิทยาลัยมันก็ยากแหละ ปริญญาตรี คันถ้าโตจะเฮนแล้วก็ละเฮนพีเลอ เฮนต่อพีเลอ
ความใฝ่ฝันมันสูงโพด
โอ้ มันเป็นพีเลอ แอร์โฮสเตสบ่
ในใจซื้อจะเป็นตำรวจพู้นแหละ มักซื้อ
อ๋อ
มันมีเงินนี่แหละ
คันเป็นตำรวจล่ะต้องมีเงินบ่ มีเงินหลายบ่ยังเป็นตำรวจได้
มีเงินหลายเป็นตำรวจได้นะ บางคนเขาเซ็ง ผู้ใดมีเส้นก็เซ็งเฮาติด เขาเฮาผู้ใดมีเส้นแล้วก็คือค่อยแหละ
โอ้ ต้องมีเส้นมีสายนำเนาะ
เออ
คันนี้มีเส้นก็หาย ต้องเอาเงินยิง คันมีเส้นก็เซ็งสอบเฮาแล้วก็ผ่านเลย มีต้องเอาเงินยิงอันนั้นบ่
เริ่มมีพ่อมีแม่เป็นตำรวจกะ บางคนก็ยังได้ซื้ออยู่
นี่ ยังได้ซื้อเฮาก็ยังมี ธรรมดา เอ้า เถงนี่แม่นเถงตัวบ่
อันนี้ก็เถง นี่เถงเก่า
เออ กลายเป็นเถงเป็ดเถงไก่แล้วตอนนี้เนาะ
เออ
โอ้ เป็นเถงแบ้ละ แต่เลิก ที่เลิกไก่จะขายนะผู้นี่บ่
นี่เลยนะ
ไก่ทั้งหมดนี่นะ นะ โตขึ้นเทิงพุ้นแล้วก็มีมาลำไย กกลำไย โอ้ แต่เก่าเลยเฮ็ดไก่ตีเถงนาแล้วก็พอดีเป็นตะแพง เฮ็ดออกปอกอยู่ พอดีอยู่ เราได้เถงใหม่แล้วละ เออ เป็นฮังไก่เสียบัดนี้ เป็นเฮือนเป็ดเฮือนไก่เสีย แบ้ก็มีเท่านั้นบ่
มีเท่านี้เฮไปนำ
นี่ เฮไปนำนี่ก็ โอ้ เถงใหม่อยู่พู้น เถงคน
<laughs> อยู่กับแม่สองคนนี่แหละ แม่ไปหาเงิน
แม่ละอยู่ประเทศไทยพู้นเนาะ ทำงานอยู่ไทยพู้นแม่แล้วล่ะ คักอีหลีนะ เดินเรากว้างปะโถ เสื้อโง่ควายไปสิเลอ เอาแรง
โง่ก็อยู่พู้น
เอาแรงแล้วล่ะ
เอาแรงแล้ว แล้วควายก็พู้นอยู่พู้น
เอาแรงแล้ว แล้วก็ฟ้าวไปเสื้อมองแล้วก็
โง่ควายก็บ่ได้หลายดอก ตายตอนนั้นเป็น อันนั้นกินนี่หั่นเด้ ปลาเปื่อยวงเล็บ
กว้างได้เดินแล้วก็ โอ้ คักดอก มาซุมื้อก็เป็นตามาอยู่บัดนี้ แนมไปซิเลอก็เขียวทุทุ่มอยู่ อันนี้ตะเว็นตกแล้วเด้ ตะเว็นมีตกจะงามกว่านี้นะ มื้ออื่นเช้ามีได้มายามน้องตุ๊กตา เว้าสู่ฟังนะเด้อ ได้หลายส่ำเด้อ
ยังสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ได้จักโต คันมีโทรศัพท์ก็ถือโทรศัพท์มาถ่ายรูปส่งให้เบิ่งแหน่
จักมันสิได้หรือบ่
<laughs> เว้าก่อนแล้วบ่ มักแต่เก่าเว้าก่อนละหายเดียว อ๋อ มันขี้สะแนงหั่นตอนยังน้อยนี่ ไปเซอเบ็ดเซอไปเลยก็ได้
ถือของไปนำเว้า กางไปแล้วนะ มันละได้ไปแล้ว ตีนมองไปอยู่เทิง
<laughs> บัดกางแล้ว แล้วมันกลับมาเบิ่งบัด อ้าว ตีนมองอยู่เทิงพี่น้อง มันไปลงพื้นซ้ำ
แม่เฮาเคาะละเป็ดนั่นนะ
ก็จะได้เดินทางเมือแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบใจน้องตุ๊กตานำเด้อ ที่เฮอถ่ายแป๊บๆ น้อยเดียวก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้า นี่ฮอดมื้อเช้าแล้วนี่ สายๆ แล้ว ซุมเพิ่นยังได้มายาม มายามกับน้องทองจันทร์ น้องตุ๊กตาแน่ ได้งูซุมเพิ่นเว้า มายามสวายโพดละ คันถ้าถืกปลากะ แนวอื่นกิน กะปูกินบ่ หรือว่าหมาอาจจะมาคาบกินบ่ งูแล้วยังเหลืออยู่งู นี่ปลาก็ได้น้อยหนึ่ง คันมาสายๆ แล้วแบบนี้